ผ่าน
อ่า
อ๋อค่ะชื่อพี่อ้อมนะคะพี่อ้อม
ผมต้องแนะนำตัวด้วยเหรอ
ค่ะ
พี่อ้อมใบมั่งมีค่ะใบมั่งมีค่ะ
เราไม่เจอกันนานค่ะแล้วก็
ค่ะ
วันนี้
เนี่ยเรา
คนนี้ไม่ต้องแนะนำตัว
อ๋อคนที่สาวสวย
อันนี้เป็นยี่ห้อ
อ๋อ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน แหลกไม่แหลกนะครับนะแหลกไม่แหลกนะครับไม่ได้ภาษาจีนอะไรนะแหลกจริงๆหรือร้านปากหมาหน้าหนวดตรงสนามบินสกล
อืม อ๋อ
ใครผ่านมาทางนี้นะฮะผมแนะนำถ้ามีเวลาจะขึ้นเครื่องหรืออะไรก็ตามนะฮะมาทานข้าวก่อน
อืม
อร่อยจริงๆนะฮะผมเป็นลูกค้าประจำเขาตั้งแต่ผมมาอยู่ที่สกลนครนะผมมาทานที่เป็นประจำก่อนจัดรายการเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเข้าจัดรายการ
เรามา
แต่วันนี้เซอร์ไพรส์มากที่ทีมงานคุณอ้อม นะครับไปมั่งมีกับคุณนัทอะไรมาเนี่ยนะครับเห็นว่าจะไปบุก จะไปดูชีวิตประจำวันผมที่สถานีใช่ไหม
สถานี ใช่
ใช่ค่ะ
จะไปดูว่าสมเกียรติประมาณนึงไปพูดอะไรในนั้น
ใช่
ค่ะ
ในสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าศูนย์เก้า และได้ข่าวว่าจะมีโปรพิเศษ ให้กับทาง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะฮะเพราะนั้น เดี๋ยวต้องคอยติดตามกัน นะครับแต่ทุกท่านดูอาหารก่อนนะฮะว่าเลิศหรูอลังการขนาดไหน
โอ้น่ากินมากกินไปรอบนึงแล้วค่ะ
นะครับ
เอฟ ซีจะหมดค่ะ
อาหารอีสานบ้านเรานะบ้านเฮาเนี่ยนะ
ใช่
อันนี้ปลาร้านี่นัวเลยครับจะบอกให้
แซ่บเวอร์
นะฮะ วันนี้พี่อ้อมมานี่ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ
มีอะไรพิเศษค่ะดูสิคะมีอะไรมาให้ทนาย
อ่ามีอะไร
เอ
คน
พิเศษ
อ
ทำงานก็ต้องมีรายได้นะคะแล้ว
ใช่
อย่าเกี่ยงเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
นี้เรา ใช่อย่าเกี่ยงอุ้ยก็ไม่น้อยนะคะซองก็หนาอยู่แล้ว
โอ้ย
แล้วเราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่ามื้อนี้กินฟรีหรือจ่าย
อ่า อ่า
ใครได้ซองคนนั้นจ่ายนะคะ
ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาฮะ
ไม่ใช่มัน
ปัญหาว่าเงินในซองพอจ่ายไหม แค่นั้นเองนะฮะ
ได้ค่ะงั้นขออนุญาตมอบเป็นทางการใช่มอบเลยนะคะขอบคุณทนายสมเกียรตินะคะสำหรับยอดขายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
นะครับ เอามอบเลยเหรอเอางั้นเลยเหรออ้าว เอฟ ซี ทุกคนครับกรุณาจ้องตรงนี้ไว้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต่อไปจะนำโชคให้กับท่านนะครับท่านจ้องตัวสติกเกอร์นี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับ ใครทำปลอมมีเรื่อง
ค่ะ
นะครับ ต่อไปสติกเกอร์ตัวนี้อาจจะมี
มีรางวัล
ผลในการให้มอบรางวัลให้ท่าน
คือเราเราเช็คได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าสติกเกอร์สติกเกอร์มาจากใครเรารู้ค่ะ
ในการ อ๋อเช็คได้ด้วย อ๋อโอเค นะครับเดี๋ยวจะอุบไว้ก่อน
ใช่
ว่าสติกเกอร์ตัวนี้จะมอบโชคมอบรายได้มอบเงินรางวัลให้ท่านยังไง นะครับ เอ่อเราไปอุบไว้ตอนเราเข้าสถานีทีนึง
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวท่านไปรอฟังตอนไลฟ์สด ดีกว่า
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้ให้ใครเข้าไปในห้อง ห้องส่งนะครับ
เป็นคนพิเศษใช่ไหม
นะฮะ
ใช่
เอาเอาความจริงก็ได้ครับก็คือต้องขออนุญาตเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตพี่
แสดง
ค่ะ
เขาเอ่อผู้จัดการสถานีซึ่งจริงๆแล้วปกติการไลฟ์ขายสินค้าทำได้อยู่เสมอ
ค่ะ
เพราะในนี้มันเป็นของ เอฟ เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนมารับเหมานะครับแต่ถ้าเป็นสถานีของทหารคงจะยาก
ค่ะ
ไม่ได้เพราะมันเป็น เอ เอ็ม นะครับพอเป็นเอฟ
อ๋อ
เอ็ม เนี่ยคือเขาขายสินค้าอยู่แล้ว คือมีมีเขาเรียกมีสปอนเซอร์ที่เป็นขายสินค้าขายมอเตอร์ไซค์ขายอะไรอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นต่อไปบายมั่งมีอาจจะนะฮะเป็นสปอนเซอร์อยู่
ค่ะ
เก้าศูนย์เก้า ก็ได้ใครจะไปรู้
โอ
เอฟ ซี รู้ไหมคะว่าเออรู้ไหม
อ่านะครับ
้
คะว่าทุกคนพูดเหลือเกินว่าหนูนี่เอาเงินที่ไหนมาใช้เนี่ย
อ่า
พี่อ้อมเนี่ยแหละค่ะ เอฟ ซี
อุ้ยพี่ยม
<laughs>
เป็นรายได้ค่ะ
พี่อ้อม
เป็นรายได้ค่ะเป็น
เป็นรายได้
พี่อ้อมนั่นแหละคือยืมใช่ไหม
รายได้
อ๋อ
ใช่ยืม
อ๋อยืม
<laughs> ยืมยืมไม่ไม่
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อมกับทีมงานใบมั่งมีที่
เป็นรายได้
ใช่
ที่เนี่ย
อืม
อย่าอย่าเกี่ยงเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
ใช่
ผมจะเลิกว่าความ <laughs> ผมจะมาขายของดีกว่าสบายใจกว่า
ว้ายใจเย็นก่อน
ดีไหมถ้ามีรายได้จากการขายของสักเดือนละสักสองแสนนี่เลิกเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ทนายอยู่คู่กับประชาชนไปก่อนนะคะ
ใช้ชีวิต อ๋อเหรอเอางั้นเหรอก็งานที่มันหนักๆสมองก็เพลาๆหน่อย
ช่วย ช่วยเหลือลูกนกลูกปลาไปก่อน
อ่านะ นะครับเมื่อเช้านี้ก็มีคนมาหาถึงบ้านก็โอ้ปวดหัวมากเมื่อกี้ที่โทรมา
ค่ะ
เป็นงานหนักๆมากๆคือเหมือนเหมือนกับว่าผูกปมมาแล้วคือทีแรกจะมาหาเราก็ลังเลลังเลนะนะครับก็ไม่เป็นไรอันนี้บทให้ฟังนะครับเดี๋ยวก็เราก็ทานข้าวกันต่อ
แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมอะไรนะคะที่เกี่ยวกับ
ก็
Space Air ด้วย
ก็เอาเลยครับมีอะไรจะให้ผมทำบ้างฮะกิจกรรม
อ๋อวันนี้เราจะมีกิจกรรมล้างเครื่องฟรี
โอ้ ใครที่อยู่ในเขตรอบๆสกลนครนะฮะผมเตรียมมาสามเครื่องเตรียมจะมาล้าง
โอ้ของหนูก็เตรียมมาเหมือนกัน
นะครับ อ่านะครับล้างฟรี
ใช่
นะครับ
แล้วเราจะ ล้างกันตรงไหนล่ะคะถ้าเราอยู่ที่สถานี
Space Air นี่ ขอโทษนะครับที่ผมห้อยๆกันใส่อยู่นี่เนี่ย
ดี
ไม่ใช่กระติกน้ำนะครับ
อืม
ถ้าท่านสังเกตดีๆผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายก
ใช่
หรือพระพระเถระผู้ใหญ่ก็ใส่แล้วก็ผู้เจ้าของบริษัทห้างร้านใส่เยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรครับ Space Air โฟร์ เนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยง
ค่ะ
ในเรื่องของการติดเชื้อได้ลดความเสี่ยงนะ
ใช่ค่ะ
เชื้อโรคต่างๆพวกไอ้ พี เอ็ม พวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เครื่องรักษาเครื่องอะไรนั่นนะไม่ใช่นะคือมันเป็นการฟอกอากาศโดยรอบ
ค่ะ รอบตัวเรา
รอบตัวเรานะครับแค่นั้นเองซึ่งเมื่ออากาศในรอบตัวเรามันดีอ่ะ
ค่ะ
มันดักจับก่อนพูดง่ายๆคือไอออนมันดักจับก่อนเนี่ยมันก็ทำให้เราลดความเสี่ยงลงเท่านั้นเองส่วนมันจะมีวิธีการใช้
ค่ะ
คุณสมบัติอย่างไรเดี๋ยวต้องรอไปรอฟัง
ค่ะแล้วก็ถามได้ที่ใบมั่งมีได้นะคะติดต่อใบมั่งมีได้เลย
อันนี้ขอสั้นๆแบบนี้อ่านะครับนะครับ ไปดูเลยครับเครื่องหนึ่งก็ไม่แพงมากนักถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยคุ้มมาก สองพันเก้าร้อย
ห้าปีอายุอายุงานห้าปี
กว่าบาทใช่ไหม สองพันเก้าร้อย เท่าไหร่นะพี่
สองเก้าเก้าศูนย์
สองเก้าเก้าศูนย์ แต่ถ้าท่านเฉลี่ยแล้วเนี่ย
วันหนึ่งไม่ถึงสิบตังค์เลย
ถ้าคุณไม่ถึงสิบตังค์ไม่ถึงสิบบาทเพื่อลดความเสี่ยงให้กับเราและครอบครัว
ใช่
ไปไหนเราก็ปลอดภัยนอกจากเราใส่แมสแล้วยังมีตัวนี้อีกชั้นหนึ่งเนี่ยมัน safe สองชั้นได้ผมเก็บไปทั่วนะผมไปทั่วนะพี่ผมห้อยคอตลอดนะไปขอนแก่นไปบุรีรัมย์ผมห้อยอย่างนี้ตลอด
พี่อ้อมก็ไปทั่วเหมือนกัน
ซึ่งบางทีตำรวจก็ถามว่าเอ้ยทนายนี่อะไรอ่ะผมก็เล่าให้เขาฟังเขาก็สนใจ
แต่เมื่อเช้าพี่อ้อมก็ตรวจเอ่อมาแล้วนะคะตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะมาพบกับทุกคนนะคะ
อ่า อ่า อ่าไม่รู้ผมก็วัคซีนกันหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
หนูก็เรียบร้อยหมด
ก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านฟังอีกทีว่ามันมันดีอย่างไร
ค่ะ
ทำไมผมถึงอยากให้ทุกคนมี
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่สถานี
นะทำไมผมอยากให้ทุกคนมีถ้าคุณมีกำลังเพียงพอที่จะซื้อทำไมผมอยากให้ทุกคนมี
ค่ะ
นะครับทำไม